สวัสดีครับมาครับผมจะกินมาม่าจะจับเวลานะครับเนี่ยมาม่าเกาหลีห่อละสิบห้าบาท จะกินหมด ถึงกี่นาทีหมดนะครับเนี่ย ร้อนๆเลยครับแต่มันร้อนหน่อยหนึ่ง
มันหมดที่ไหน
อื้อหือ มันกินบ่เหมือนดอกยังสิพี่น้องเอ้ยมันฮ้อน
แม่ของ
มันฮ้อนคักเลยครับว้าย
ของ
อื้อหือลืมไปต้องกินเย็นๆได้อยู่ กินเย็นๆไม่เกินหนึ่งนาทีงูเบิ่งข้นเบิ่งข้นครับ เบิ่งข้น อือหือ มันฮ้อนครับ ว่าสิกินเร็วกินบ่ได้แล้ว มันฮ้อนหลาย มาแล้วพี่น้อง ครับ ว่าสิกิน <coughs> ว่าสิคันกินเร็วก็ประมาณ น่าจะบ่เกินสองนาทีเบิดครับ มันฮ้อนครับ อ้ายเบิ่งข้นออกห่วยๆเลยครับ
ที่ไหนอ่ะ
<coughs> สำลักเลยป่ะเนี่ย <coughs> อืมสองนาทีก็สิบ่หมดดอก มันฮ้อนครับ อันนี้ มาม่าเกาหลีรส รสพะแนงเนื้อครับ ถ้าจำไม่ผิด บ่ฟ้าวหรอกครับมันฮ้อน มันลวกลิ้นไปเที่ยนึงหรอครับ อยากกินมันครบเวลาก่อน กินนี่เลยกับประมาณนาที น่าจะหมดอยู่นะ เนี่ยใกล้สิเบิดแล้วข้าแต่บอก มันฮ้อนครับผม อื้อหือ ลืมไปว่ามันฮ้อน <coughs> ตอนที่สิกินเร็ว ลวกลิ้นนะครับ คนออกห่วยๆ เออพี่น้องเนี่ยเบิ่งเบิ่งเพิ่ม เส้นมันเหนียวอีหลีเหนียวนุ่มมาก สิบห้าบาท อันห้าบาทเนี่ยสิกินจัก เทื่อละห้าห่ออยู่ครับ สิบห้าบาทก็บ่แพงดอกแต่กินหลายมันก็ยึงมัน แป้งหลายครับสะสม ครับ อื้อหือกินนี่ประมาณ <coughs> นาทีนาทีน้อยๆนะครับ ไม่บอกครับหมดแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับผมฝากติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ